สโมสรโรตารี่หมากแข้งนะครับทำการพิธีปิดค่ายปัจฉิมนิเทศเตรียมความพร้อมก่อนออกเดินทางของนักเรียนแลกเปลี่ยนครับ นายวิวัฒน์พิพัฒน์ชัยสิริผู้ว่าการภาค 3340 โรตารี่สากลเป็นประธานในพิธีปิดปัจฉิมนิเทศเตรียมความพร้อมก่อนออกเดินทางของนักเรียนแลกเปลี่ยนที่จะเดินทางไปศึกษาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอย่างต่างประเทศพร้อมกับกล่าวให้โอวาท โดยในปีนี้สโมสรโรตารี่หมากแข้งได้รับมอบหมายจากภาค 3340 โรตารี่สากล ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการอบรมค่ายปัจฉิมนิเทศ โดยมีนักเรียนแลกเปลี่ยนจากภาค 3340 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกรวมทั้งสิ้น 31 คน พร้อมด้วยผู้ปกครองสมาชิกสโมสรและผู้มีเกียรติร่วมในพิธี ซึ่งประเทศที่นักเรียนแลกเปลี่ยนจะเดินทางไปในครั้งนี้นะครับประกอบด้วยประเทศเยอรมนีสหรัฐอเมริกาแคนาดาฝรั่งเศส เม็กซิโกญี่ปุ่นและไต้หวันโดยจะเดินทางในเดือนสิงหาคมนี้ครับและก็จะใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเพื่อศึกษาและก็แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเป็นระยะเวลา1ปี อดีตนายกพิชิตเพิ่มวณิชกุลประธานร่วมโครงการเยาวชนแลกเปลี่ยนโรตารี่กล่าวว่าโครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนออกเดินทางในด้านต่างๆเช่นมารยาทวัฒนธรรมในต่างแดนการเตรียมเอกสารเพื่อทำวีซ่าการพัฒนาบุคลิกภาพการยืนการเดินการนั่งการพูดการรับประทานอาหารการพูดในที่สาธารณะมารยาทบนโต๊ะอาหารการฝึกทำขนมไทยอย่างง่ายๆ โดยมีพิธีกล่าวคำปฏิญาณตนต่อธงชาติไทยพิธีกราบขอพรจากพ่อแม่หรือผู้ปกครองพิธีมอบใบประกาศนียบัตรผู้ผ่านการฝึกอบรมและก็พิธีจุดเทียนเสมือนเป็นแสงสว่างให้แก่ผู้ร่วมอบรมการกล่าวแสดงความขอบคุณคณะกรรมการวิทยากรจากตัวแทนของผู้ปกครองถ่ายรูปร่วมกันเป็นอันเสร็จพิธีครับ
ปี 2515
รู้จักประเทศไทยครับน้องพันธ์ได้รับเป็นตัวแทนแล้วนะครับ
รวดเร็วนะ12 เดือนปุ๊บเมื่อเดือนตุลา